ขายที่ดิน สาม ไร่ ติดแม่น้ำลี้ ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโล ห่างจากตัวเมืองลำพูนประมาณ สี่สิบห้า กิโล มีไฟสามเฟส อยู่ถนนด้านหน้า ที่ดินให้บรรยากาศธรรมชาติ ติดแม่น้ำ ขายไร่ละ สามจุดห้า แสนบาท